สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันแล้วครับนี่กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่ก็สิมีเมนูเด็ดคือเก่าครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาผัดเผ็ดกบครับ เดี๋ยวกบนี่เราต้องเอาไปทอดก่อนครับ ทอดให้เหลืองกรอบแล้วค่อยมาผัดกันครับ ในส่วนพริกแกงเราครับก็มีกระเทียม นะครับมีกระเทียมแล้วก็สิมีนี่ครับพริกแห้งคั่วนะครับเอาพริกแห้งเอาไปคั่วก่อนแล้วก็มาตำใส่กับกระเทียมครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ ผัดเผ็ดกบเฮามื้อนี้ ก็เดี๋ยวมาทอดกบกันครับ ตามแล้วก็วัดที่ชุบแป้งทอดอะพอดีบ่มีครับ <laughs> ทอดสดๆเลยครับ เดี๋ยวทอดให้เหลืองกรอบเลยครับค่อยนำไปผัดครับ เมนูยามมื้อแลงครับมื้อนี้ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เด็ดครับเมนูเฮามื้อนี้ นี่ครับก็ เหลืองกรอบได้ที่แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราก็ตักผักไว้ก่อนครับแล้วค่อยไปผัดกันครับ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงไปครับ พริกแห้งคั่วครับกระเทียมครับมาตำร่วมกัน เครื่องผัดเราก็มีแค่นี้แหละครับ แต่ว่าเด็ดแน่นอนครับ พริกนี่เผ็ดเป็นตาหน่ายครับเนี่ย สีสันนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอมกันครับ เดี๋ยวมาปรุงรสกันเลยครับใส่ผงนัวลงไปครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับ ซอสปรุงรสครับผม น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวปรุงรสชาติให้ได้ก่อนนะครับค่อยเอากบใส่ที่หลังเพราะว่ากบเราก็ทอดสุกแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับ ผัดเครื่องผัดหน่อไม้ส้มแล้วก็ปรุงรสชาติให้ได้แล้วก็ ใส่กบทอดที่หลังครับผม เดี๋ยวใส่น้ำล้างกบลงไปเลยครับ เพื่อบ่ให้มันแห้งเกินไปครับผม ใส่ผงปรุงรสครับ เมื่อกี้ลืมใส่ไป <laughs> ใส่ที่หลัง เอาคนให้เข้ากันครับผม เดี๋ยวชิมรสชาติเลยครับบัดนี้ เฮ้ยรสชาติจี๊ดจ๊าดเผ็ดสุดยอดเลยครับ รสชาติได้แล้วก็ใส่กบลงไปเลยครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับผัดเผ็ดกบสูตรนี้ โอเคครับผัด รสชาติยังเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนี้ครับ ใบกะเพราควายหรือใบยี่หร่าครับผม ใส่ลงไป เฮ้ยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับใบยี่หร่าเนี่ย หอมครับครับซึ่งพริกแกงซึ่งใบยี่หร่า สีสันนี่แซ่บเผ็ด เด็ดแน่นอนครับสูตรนี้ลองให้เบิ่งเด้อครับเด้อ รับรองว่าแจ๋ว โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟโอเคแล้วครับโอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดเผ็ดกบใส่หน่อไม้ส้มเฮาครับโอ้สีสัน สุดยอดเลยครับผม